Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้ยินมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ เป็น BMW สามสองศูนย์ Li Limousine G ยี่สิบแปด เป็นตัว LCI ปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ แล้วเลขไมล์น้อยมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ คุณลูกค้า หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ มาดูในส่วนของออปชันเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มสวยแล้วก็เท่มาก ๆ ด้วยชุดแต่ง M รอบทิศทาง ตัวกระจังหน้าไตคู่ สีดำเงาแบบนี้เลย ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยก็ได้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้อ M มารับชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะหุ้มด้วยหนังดาโกต้าสีน้ำตาลมอคค่าเบาะสวยพร้อมกับ Memory Seat สอง ตำแหน่งนะคะพวงมาลัย M Sport เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นจอติดกัน สอง จอแบบนี้นะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกับระบบทัชสกรีนค่ะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ยังมี Navigator อีกในตัวด้วยเนี่ยก็ยังสามารถสั่งงานง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะ วัสดุตกแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบลายไม้สุดหรูค่ะ ได้เป็นจอย iDrive นะคะ ควบคุมหน้าจอ ปุ่ม push start ก็จะอยู่ตรงกลาง พร้อมกับเกียร์แบบใหม่ค่ะ เขาจะไม่มีแบบเป็นหัวเกียร์แล้วนะคะ เขาก็จะดีไซน์มาแบบใหม่แล้ว ซึ่งค่อนข้างที่จะดูดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยกันถึง สาม โหมดนะคะ Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ และด้านหลังกับความกว้างนั่งสบาย เบาะค่อนข้างที่จะกว้างเลย พื้นที่ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆสำหรับใครที่ตัวสูง ขายาวนะคะ คันนี้นั่งได้แบบสบายๆแน่นอนค่ะ แอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมกับปรับอุณหภูมิได้อีกด้วย ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ด้านบนเนี่ยเขายังมาพร้อมกับม่านกั้นแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์และหลังคา panoramic sunroof เปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้า หนูพูดไปอ่ะ หนูยังคอแห้งเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เพราะว่าป้ายแดงของเขาอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทมารับชมต่อในด้านท้ายเขาก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ซึ่งจะเป็นรูปตัว L คันนี้ก็จะได้เป็นชุดแต่ง M ท่อคู่เสริมโครเมียมคือสวยมากๆนะคะ แล้วดีไซน์มาแบบให้ความสปอร์ตมากๆ แล้วดูภายในนะคะ กว้างขวางมากๆเลย ยาวลึกไปถึงด้านในเลยค่ะ ฝาท้ายก็ได้เป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเปิดปิดโดยไม่ใช้มืออีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เครื่อง สองพัน ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ แรงบิดของเขาแรงมากๆค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ยินย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งค่ะ เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ฟรีดาวน์ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเลยคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ สองหมื่นเจ็ดพัน โลมาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ค่ะ หมดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยค่ะคุณลูกค้า ซื้อไปถือว่าขับใช้งานได้แบบยาวๆ สบายใจหายห่วงอย่างแน่นอนค่ะ สนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์นะคะ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์